แน่คดร้อน เป็นโชว์สีมือซะหน่อย อืม อ่า จับจะเจอได้เลย บ่ไปดอกนี่ ยังอีกตัวหนึ่ง อืม กินหญ้าหน่อย ได้สามตัวอืม
เฮากองเฮาก็เบิ่งแด่กำ
<laughs> กินบักสองซ่าก็เบิ่งเนาะ
เห็นบ่เขากินอันนั้นน่ะ
เผ็ดบ่กิน
เป็นคือน้ำลายน้ำออกๆโลด เครื่องดิบมันน่ะอัน เป็นย่อแย่บ่เป็นเพิ่น
กับทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุคนวันนี้มาเฮ็ดเทงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าท่านแล้วอยู่
เอาอะ
ที่มามุงเนาะมา เอาคือคางเห่าพี่น้องเอ้ยบ่หลายคนมันบ่เลยประมาณหก เจ็ดคนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามฝาก พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะฝั่งพี่น้องสหรัฐทั่วโลกเนาะ มาชมเบิ่งเทงหลังนี้มันสิงามส่ำใดพี่น้องเฮ็ดโดยช่างจำเป็นทั้งหมดเลยแต่ละคนเนาะเพราะว่า เฮ็ดไปเรื่อยๆ วันนี้ว่ากะสิได้มุ่งสิได้มุ่งบ่ตอนแรกเนาะ กำลังสิไปหากินอยู่มื้อนี้ลงน้องคือเก่าพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันเนาะ ว่าน้องมันสิมานปลาบ่มื้อนี้ บรรยากาศเพลงโอ้ยบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยนะ มื้อนี้ถือว่าอากาศร้อนๆแหน่นิดหนึ่ง อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ สามสิบองศาเนาะ ประมาณอยู่ตอนนี้ประมาณสิบโมงปลาย เฮ็ดต่อมื้อนั้นเพราะว่าว่านเดือนสามไม้สามค่ำเนาะเมื่อวานเป็นแบเลยนั่นหนึ่งเนาะ วันนี้มาเฮ็ดเถงมื้อนี้
เออขอ
เถง
ไหลมาครบเลย นี่ก็กากัน
เถงหาก็เริ่มย่อนี่ดบคนละ <laughs> โอ้กินแล้วขึ้นได้แล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เด้อกะ <laughs> ต่อเล็กบ่คดแล้วบัดนี้ ย่อขึ้นพี่น้องมาต่อคือค้างใหม่อีกบัดนี้ ไอ้ได้มุงบัดนี้ แน่คดร้อน เป็นโชว์สีมือซะหน่อย อืม ยอด
เยี่ยมเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
เย็นเบา
พาเด้อพาเด้อ
อ่าตรงนี้ก่อนบ่ ตรงนี้ก่อน
โอ้ไม่เอ้ยหมดละ
อ่าก็ไอ้ปอยก็โคตรเลย
โอ้ยใส่หูนะ โอ้ แดดกำลังกาตอนนี้ฮะ ดีโลดขึ้น งานนี่ มาเพชรเล็บหนึ่งเล็บหนึ่งมา เล็บใหญ่ได้
โอ้มีแต่เล็บน้อยเลย สองแล้ววันลงเล็บ
แน่นก็เป็น
กินได้ต่อไปกินได้
อืมมาเรียบร้อยนี่
แต่เรา เอ๊ะของอันนั้นน่ะก็มี
โอเค โอ้
เรียกถึง
ไข่แค่ ไข่แค่แยกเนื้อไข่แน่
เดี๋ยวอะไร
มาเลยทุกคนเด้อมาแข่งแดดน้ำกันนี่
คนแล้วมัน
ตัวเลิกบ่นี่
นี่ไง
ตัวต่อบ่
เอาต่อบ่ตัวนี้บ่ ต่อบ่
ที่ไหน
ตัวนั้นขึ้นมา
ทำงานชั้นสูงเนาะน้องเอ้ยนี่
พันขาเลยเนี่ย
โอ้ยบ่น้อยพอดีแล้วเว้ย
เบิร์ดค่ะ เบิร์ดทางนั้นน่ะ
เครื่องบ่กล้า
ค่ะ
มาแทบเท่านี้นะพนะ
แล้วนะมั้ง
ต้นเลยต้นเลย
แย่งเลยพี่มันเท่งแล้วบ่
โอ
เฮ้ยลูกบอลเบิ้ร์ดแปะแปะ
ปิดหลังโลก โอ้ปิดหลัง
พี่น้อง ถึงเฮาไม่ไหวสิ
วู้ครับ
ครับได้
<laughs> โอ้ยหยุดโลดดีกว่าโอ้ย
สามตัวที่สอง
ใช่แปลงเพิ่นอยู่
ชนะมาก็เริ่มมัน เด็กว่าทหารผู้ใดเนาะ
ในเรื่องละสุดยอดเนาะ ก็ ตีแปรแล้วแล้วพี่น้อยนะฮอนขนาดลงมาแล้วค่อยกัน
นี่ได้
<laughs> อันนี้ใช้คางซอดนะ ว่าฮอนน่ะยังบ่ทันได้มุ่งนี่
ไว้ลูกแต่นมยังไม่ดีตรงนี้นะ ดูคือแค่ได้
เป็นใหม่ก็ยังบ่หลาย
นี่ก็ไม่ห้อยนี่ก็ได้ตั้งอย่างนี้ ไอ้เฮ้ยคนตีดิโต ไปเชียวละ เอาก้อย
ถือว่าใกล้สิสำเร็จเนาะ เหลือแต่มุงกับ ปูพื้น
นี่บอกคนฟ้า
เออ
มันบอกแอน
ลุงกู ลุงกูน่ะนะ
กำลังตอกคางก่อนให้หน่อย ตอกคางลูกมันมามีสิเป็นปู เออสีมือโต๊ะเล็กนะ คดอยู่ไง <laughs> เออ <laughs> แม่นสีมือ มือสมัครเล่น <laughs> ยาชั้นสูงมาชั้นล่างมัน นี่ก็ชั้นสูง เรียบร้อยบักจ้อยโลด <laughs> นี่บ่มีไฟฟ้าเนี่ยก็จะปะตัดเอา ไวขนาดโลด
ว่าลง
ยังเหิง
มาเต้มือเลย
หืมโอ้ย ทำใจค่อยตรงอยู่ว่าเมื่อยอยู่
บ่เชิกเลย
เวทนี่เจิด
เดี๋ยวก็ไปได้รถ
<laughs>
อย่างมันได้อยู่เนาะ
อ๋อเพิ่นสิขาดจักจักวินาทีนี่ สามสิบ โยโยโย
โยโย่
ปูแปนก็พี่น้องมื้อนี้บ่ได้มุ่งพี่น้องหลังคาบัดนี้เปลี่ยนแผนมาปูแป้นบัดนี้ หลังคาท่านได้เหล็ก กับสังกะสีบ่พอ ปูพื้นก่อน พื้นก็งามเด้ งามแล้วได้นี่ เรียบกัน
ตีเออขึ้นลงอยู่นะ เลย
ค่อยบรรยากาศก็ค่อยลงลงสระพุ่นแล้วนะ
มา ค่อยตารางนะ เริ่ม ตีก็เล็กมา
เอาได้ อ้าวเอือครับ
โอ้ย
ครับ
มาลำปามตอน โอ้ปูยังน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่เยอะแล้วล่ะแปดบ่พออีกนี่ก็ได้แต่ปูมื้อนี้บ่ได้มุ่ง มุ่งอยู่บ่ได้มุ่ง คือสิมื้อนี้โจะซำนี้แล้วมื้อนี้
น้อยเฮ็ดได้
<laughs> คือไม่สานต่อ ปั๊มแข็งหน่อย งามทั้งหมดเลยนี่ นี่ไม้ใหญ่ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วแล้ว เอ้ยใหญ่จำเลือหันปักญาน่ะ เออ เอ้ยขึ้นมาเด้อขึ้นมา อืม
ตัวใหญ่
ปักหญ้าพี่น้อง นี่ ประมาณครึ่งโล ใหญ่ปานใด ตัวหมานแล้วมันนี่ โลบาทเดียวหน่อย <laughs> ไปเบิ่งนำกัน อืม โอ้ย โอ้ยเบิ่งได้เบิ่งได้พี่น้อง อื้อหือ อ่า
จับจะเจอได้เลย
บ่ไปดอกน่ะ ยังอีกตัวหนึ่ง อืม
สองตัว
หญ้าหน่อย ได้สามตัวมื้อนี้ อืม
พ่อวันนี้เนาะ
ได้หลายล่ะ พ่อ ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ย อืม ตัวที่สอง ตัวที่สาม ได้สามตัว โอ้ยชอบเก็บปลาใหญ่นี่ <laughs> เป็นเด้อ น้ำมันโห่บ่ สิตัวบวงเนาะ
โอ้โหนี่
พอแซง
หมดเลย
ว้า
ป่าบริยี ป่าจับ
คนบรรยากาศกำลังพอดี มื้อนี้บ่มีแม่โคมีแต่พ่อโคมื้อนี้ <laughs> ซอยเองเฮ็ดกินเองมื้อนี้เนาะเป็นพ่อโคจำเป็นมื้อนี้ รับมีดก่อน ฮะมาเบิ่งกันมันสิแซ่บส่ำใด ซอยจุคือเก่าอยู่นี่นะ บรรยากาศเป็นใจขนาดนี้โอ้ยห่มดี อันนี้ออกก่อน นี่คนซีนขาวเลยนี่ ซีนขาวขาว ปลาสดเนาะ อืม มีหมานี่ของ หมาเนี่ยหมาให้กินมัน โอ้ไก่กระลายเลยนี่
เชื่อเชื่อไหลไปได้ ใส่เม็ดแต่พอพอดีกินได้แม่นั่น หั่งเลิกโคหั่งเลิกโค ใช่เห็นไหม เชื่อเชื่อเชื่อ เบิ่งมันเอามือกินจะขึ้นเรื่องหั่งแล้วเป็นร้อยเด้อ เชื่อเฮ้อ โทษชูได้ เชื่อเชื่อ
นะทีมันเฮ็ดหมดนี่ น้อยซอยแล้วแล้วนี่นะเฮ็ดตอนใหญ่ซอยซอยจ้ำ
ยอดแล้วมัน
ซอยจ้ำกิน
อันนี้
เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิใส่มะกอก
อืมทางเฮ็ดทางท้ายเนาะ โอ้ย
เลยนะ
มามาคนกำลังช่วยพักอยู่
นี่ค่ะเว้ย เออมา
ผักในคันได้ คันมะกอกอ่ะนี่
ฉันพบกินพร้อมนะเบิ่งเอานะ
มันต้องกินของกับบีบมันน้ำกะทิมาเลยว่าโอ้ยมาลนเชื่อนี่นี่
บ่ได้เอาน้ำกะทิเอาเลย
ตามกินเชฟ
ลามากูเลยเอามาต้มนะ
เอาไว้ละ ไล่ไก่บ่ไล่
เอามาขึ้นนี่มาต้ม
เชอะเชอะเชอะ
เชอ
ไม่ได้ชุบเลยนะ
ไปนางเอ้ย
ลนน้ำมันชื่อ
ดุกเมนเนาะ
โอ้มือสดๆรถคันกะ
ไก่เขาอีโน่นแล้วนั่นน่ะ ไก่ แม่โน่นก็ก็แก่แล้วดิไก่แม่โน่นไก่อันชื่อน้ำมัน นั่นนั่นมันป้าลูกแล้วเออน่ะนี่ ก็แก่อีแล้วดิ
เจ้าชื่อไก่อึมชี่สามตัว
ไก่
มาเข้าไปสองตัวโลด
ร้อนคักเลย
แม่โน่นชื่อไก่แม่
แกไม่ตูนนะนี่
บ่ไก่อยู่เฮือนก็เอาข้า
ตูน
นอนลูกก็ลูก
ทั้งหมด
เออ
ปลาดิ
ไก่พระเจ้าชื่อไก่อึมสามตัว
เขาขายบ่อยขายจะไปซื้อเอา
มาไปละ เอาไปละ
นอนอยู่นี่
ปั่นน้ำกะทิก่อน
เอาไหม หาสิ
นี่เนาะ
มีมีเลย
นี่เดียวเลย
จุ่มมาจุ่มมาแล้วมันน่าจะต้มก็ละ ไปเชื่อป่าโมเนี่ย
ก็แล้ว
เอาโมแม่นี่โมนะ
เออ อืม
ลูกนอน ลูกเส
โย
เชื่อเชื่อเชื่อไก่
อืม อันนี้นะคันมันมีนั่น
กินอาหารเต็มนะ
อันนั้นเลยนะ
คักบ่
ช่อยแล้วเลยนะ
ฮะ
แขนเขาดู
กำลังหิวข้าว
ตะลาตะลาตะลาเจอคัน คัก
ลงแม่อันนั้นน่ะโอ้น่ะพดแม่โอ้แม่อันนั้นน่ะ
ในมือกระทะได้น้อยมานั่น
เอาแล่นเอาแล้วบ่
ปะอันปูแม่
อืมเด็กน้อยมันนั่นขึ้นบุญอย่างมา
เอาแม่
นะเอามาเดี๋ยวนี้บ่เอาไปเดี๋ยว
บักอะไรนะเพชร
หรือแม่อู้นะ
ปูแม่มันนอนนะ มันเข้านะเชื่อเชื่อ
เอาพยางนี่นะนี่เอาพยางนี่
ไอ้
ไปปูชิเลย
ปูตอนนี้ละหือเจนเนี่ยอันนั้นนั่น อู้นี่นะเอาลงสิก้อน ฮะ กินบ่ดอแน่พยางอะเด้
นี่ก็เจียวนะ
แล้วก่อนแล้วนั่นน่ะ
โถ้ย
โอ้ยเออคอยเลยแหละ
ชิเลยนี่นะกินเชอะ
คอยเฮ็ดเฮ็ดดูนะ
อันนั้นก็กินข้าวกับซ้ำรู้เลยคนนี้เลยอืม
เอาเลย
นี่พิกา
กินหมดมันก็สิได้ของล่ะ
อืมนี่นะอีโถ้ยเบอร์นี้ก็
แบ่งกินแน่เนาะ
เออแพงโลดไปลนนี่บ่
ปั้นมีน้ำอยู่
ฮะ เออ นะมันก็ร้อนนี่ <laughs> โอ้มันนี้
ด่วนสุดๆ มื้อแลง เป็นที่สาม ที่สองพบกัน อยู่บ้าน สองห้อง
ฝนตกวันที่สองนี่
มื้อแลงสองห้อง ทางรถ
ไล่ก็รักรถเด้
ฮะ แล้ว แล้วแล้วพี่น้อง
ก็รักตรง
ผักใส่ก่อน ผักแล้วเขาว่าจะน้อยนี่ แซ่บไป <laughs> เจียวล้วนๆกำลัง ปรุงต้อยพี่น้อง ถ้าผัก
เอิ้น
คนเนาะ
คนเหมือนมนุษย์
ชีพนอนโอ้ยแซ่บแล้วบัดนี้ เอามาทุกคนกินข้าวสามัคคีอยู่ป่าเล่านี่ <laughs> กินข้าวป้าได้เลย <laughs> อืม
หม้อน้อยนั้นเอามาใน
ต้ม
เอาหม้อน้อยมาอีเบงอันนั้นน่ะจะให้
หม้อน้อย
เออ
เข้าป่านกันเด้อ
อ่า อ่าแซ่บๆนี่
อ้าว
ซอยจุ่มซอยจุ่ม
จะจุจุ
จุ่ม
น้ำการก็น้อยลังนะ
น่ะ เอา
เงิน
เออลืมละ
เงิน
เจอบักสองเศร้านะ
ว้ายเอ้ย
ตีตีตีเนาะ
อืม
เอาออกได้ผักค่ะ
ผักกะ
นี่แหละ
เธอ
อ๋อ
เรื่อง
นี่เด้
ผักกลาย
มันเลย
ไม่ได้มีอันนั้นวะนั่น
เอ้า ผมมาเหลือแต่หาแล้วนี่
เออ
ใช่นี้หอยว่างนี่โลด
เออ
เออชีสน่ะซื้อมาพอดี
ความยมหรือเปล่า
กินแบบง่ายๆนี่ไว้ในคุนี่โลด
เจ้าผักตินะ
นี่เขาก็เยอะอยู่นี่ อ้าวเขาสลัดอยู่นี่ออกหมด
มะแขงก็มี
พอเราไปชูไล่แหละครับมันจะมากินกับเลยเนาะ
อ๋อข้าวเหนียวขาวเลย แช่บ่เผ็ดเป็นเรื่องบ่ป้าบ่อล่ะ <laughs>
ก็มีมันมีมีน
นี่แหละ
โย
ชมหน่อย
มาเกาะหน่อยว่าโยบ่มีมะแดงมะแดงน้ำมันแท้มะแดงได้
มาบ่เด้
แต่เอามดแดงก็มาหั่งเป้าหั่งมาก็เอามา
โอ้มีแม่มักหลายเว้ย อามาบ่เห็น
เนาะมาส่งเช้า
เอากองแล้วก็เบิ่งแด่กำ
กินบักสองซ่าก็เบิ่งเนาะ
เห็นบ่เขากิน
เผ็ดบ่กิน
ติงคือน้ำลายน้ำออกออกโลด เครื่องดิบมันน่ะอัน เป็นย่อแย่บ่เป็นเพิ่นน่ะดิ โอ้
อ่า
ทางยัดเฮาทาง
มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวนับกัน ตอนเที่ยงกันนี่ เด้อคักๆ
อืม
อ๋ออิ่มแล้วพี่น้องทุกคนนะ
เฮิรนตะอุ่นกินน้าเหล้าละน่ะ อืม
บ้านอัน บ้าแม่นเฮินไผ่เฮินไผ่น่ะมาไอ้พิง
เอา
แซ่บขนาดเลย
มาเฮิรนใหญ่นั่งลงมาเอ้เฮิรนน้อย
ผมดีเลยบรรยากาศดี
ไอ้
พอไม่ไล่
เฮิรนไฟมาเจอ
เฮินไผ่นะ
เฮิรนจะโมะชักตายแบกละเฮิรนตัวหลังนี้น่ะ
เออเฮินไผ่
ก็
เอ้าเฮิรนตัวหน้าไปไว้เลยเอ้า
มันก็
เจ้าอยู่นะ
หมด
เขาก็จะขายแม่
ว้า แม่น